สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหักเลยก็ Channel อีกคือเก้าครับพี่น้องมื้อนี้ มีเมนูอาหารแลงครับ ไอ้ มื้อนี้ลาบไก่ครับพี่น้อง ว่า บ้านกำลัง จัดการอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวมาอยู่มากินนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับรอให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมา กินมายักนำกันครับ ครับพี่น้องมีลาบแล้วก็มีต้มพร้อมเด้อพี่น้องต้มจักน้อยสดร้อนๆครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นครับ กลับมาอีกแล้วครับรอบสอง มารอบนี้โอ้ เย็นขึ้นอีกแล้วครับ พี่น้องเอ้ย นี่ยังไม่ได้ปรุงครับกำลังต้มอยู่ต้มให้มัน เปื่อยๆจังหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าไก่มันก็จะแก่เดน จักหน่อยครับ ไก่ประมาณ หลายเดือนแล้วครับเกือบปีแล้ว เฮ็ดลาบแล้วครับเมนูเฮ็ดลาบแล้วก็มีต้ม สด ร้อนๆนำครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อย ไปกินไปย่างนำกันเนาะพี่น้อง ต่อไปก็ใส่ผักครับพี่น้อง เดี๋ยวผักใส่เลยครับต้ม เสร็จแล้วครับ สุดยอดครับพี่น้อง ต่อไปก็ เดี๋ยวคั่ว ลาบครับ ครับตอนนี้ก็กำลังคั่วเนื้อไก่อยู่ครับ นี่สับแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง ว่าให้สุกแล้วก็ ไป ครอบเป็นลาบครับพี่น้อง ยังในยังในส่วนยังในลวกไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูมากินกันเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าให้มันสุกๆก่อนครับ แล้วครับพี่น้องมาเนี่ย ลาบไก่ครับ ยามมื้อแลง กับบรรยากาศเย็นๆเนาะครับพี่น้องเอ้ย กินมายากนำกันเด้อครับผม ตอนนี้ในบ้าน กำลัง ลงมือปรุงอยู่ครับ ใส่พริกใส่ ข้าวคั่วหอมๆลงไปครับผม
ให้ออกไปเมื่อคืนเนี้ย
เป็น นี่ครับหน้าตาบ้ารสดี คือใส่โฮดแท้
ต่อลงไปยังออกไปออกไปแล้วเปิดไฟแล้ว
กินได้บ่เนาะ
เอาเอาเวจีเนาะ
คืนวานก็มี
กินได้บ่เนาะพี่น้อง
นี่ก็มีคนซ้อน
แซ่บคือเก่าครับ
คืนวานนี้ก็เมื่อคืนก่อนน่ะ มื้อนี้เขาเอารถออกไป จอดลงมาเปิดไฟแล้ว
เมนูอาหารอีสานพื้นบ้านของเราครับ นี่ก็ ฝาก
แต่รถแกอ้อยก็เงี้ยว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องเอ้ย
ตัดออกมาลูก บ่ ตัดหน้าเดี๋ยวทอดไปมาเที่ยงก็
เน้นๆอาหาร
เรา ไอ้หนาเขาก็ได้ตัดไปแล้ว
อีสานเราต้องเน้นๆพวก ความเปรี้ยวความรสจัดครับพี่น้อง
ตัดแล้วเที่ยวเห็นปืนเห็นไฟเห็นไฟแล้ววะ
อะไรก็
ทุ่งแม่ไปไหนล่ะน้ำตก
ต้อง แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง
วันนี้ ไปห้าวันนี้วายไปโอ้ยหลงตารักลูกจักหลงนี่วะ
นี่ครับหน้าตา เดี๋ยว
ได้อย่างน้อย
ปรุงเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมนำกันครับพี่น้องกินนำกันครับ
ตามาเอาเรื่องมาตรงเดิมแล้ว
ต้องขยำครับใส่มือแบบนี้นะครับมันจังเข้ารสเข้าชาติครับพี่น้อง ถึงพริกถึง
แล้วก็
น้ำแข็งว่ะ
ขิงครับ
มีจุดเลยว่า
เดี๋ยว
มาห้าเรา
ผม
น้องโตอยู่
ลองชิมให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
แล้วนี้ ไปพูดมา
ว่าแซ่บบ่แซ่บครับ
แซ่บอีหลี
โอ้ตัวนั้นตัวยังไงคือกันเนาะ
ครับหน้าตา
เจ้าก็ไล่มาจากกันบ่เนาะ
นี่ครับ
บักพริกกลับ
มาแล้วเรา เรายาง
ส้มอ้อยมอยดีจังพี่น้องเอ้ย
มาเราบ่มาคืนนี้บ่
สุดยอดครับ
ต้องเรา สาว
บ่มีผิดหวังครับอืม
หมอแหละ มาไปแล้ว
กระเทียม
ทำมือกันเจ้าไปได้ยังไป
มากินข้าวแรงนำกันเด้อครับพี่น้องที่อยู่ห่างไกลครับ
ตายห้าตายก่อนแล้วเรามาห้าดิเทแล้วลูกไม่มาห้าเรา
อยู่ต่างประเทศก็ดี อยู่ อ้อมแอมใน
แต่เรามาห้า
กรุงเทพกรุงไทยก็ดีครับที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ อาหารบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาครับผม
โอ้ยไม่ได้ไปห้าลงคอหรอก เดี๋ยวลงคอมาห้าหนู
สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอฝาก กดไลค์กด แชร์กดติดตามให้เด้อครับผม ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วเนาะครับพี่น้องก็
ครับ
ขอให้
ไอ้นั้น
พี่น้องทุกคน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับขอให้
ไม่เหือลงมาได้บ่แม่ โอ้โหก็ได้
คุณพระคุ้มครองครับ
มัน
พอดีหรือบ่
ช่องนี้มันย้ายเลยเดี๋ยว
มายามบ้านยามซองมายามพี่ยามน้องก็
นี่กูเบิดนี่นะ
ขับรถขับหลาก็ให้
พักกันนะเดี๋ยวนี้
มีสติกันทุกคนนะครับ
คนจุดแรก
เมาห้ามขับนี่ครับเดี๋ยวหาฮึกปรับนี่โอ้จบเกมเลยครับพี่น้อง
มาแล้ว มันมากัดข้างนี้เงี้ยว
ไปครับ กินข้าวแรงนำกันครับพี่น้อง
จะยัง
มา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 วันนี้พี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย
เลี้ยงลูกบ่ดี
เบิ่งหน้าตาครับ
อย่าเฮ็ด
เลี้ยงลูกบ่ดี
นี่ ลาบไก่
ไปกินข้าวน้องพอดน่ะ
เอ้ยสุดยอด
แล้วต้ม
ไว้วันนี้เบิกเบิก
ครับ สดฮ้อนๆแซ่บๆนำกันครับ
ไปช่วยได้
มื้อนี้ก็โอ้เสริญพ่อใหญ่สิทธิ์ มาเป็นประธานครับผม มากินข้าว
มีแต่ว่าทาน
มากินข้าวแลงนำกันครับ เดี๋ยวช่วงปีใหม่เดี๋ยวผมมีอัพโหลด ให้เห็นนะครับว่า พ่อใหญ่สิทธิ์นี่มีเพิ่นมีอาชีพเฮ็ดหยังครับ
วัตถุโบราณ
เพิ่นมีอาชีพเฮ็ดหยัง มีเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดหยังแด่ มีเงินเดือนบ่หยังบ่ เดี๋ยวผมมี อัพโหลดลง YouTube ให้ ไอ้ พี่น้องได้
เสียมาสอง
รู้ได้เห็นกันครับ แต่ว่า
มาเด้อเหี่ยว
มื้อนี้ผมขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อครับพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็ มาอยู่มากินนำกันเด้อบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำกันครับ